สวัสดีครับ ผมไอดอสั่นนะครับ SCUM อัปเดตใหม่นะครับ ก็เลยมียาตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเซรุ่ม นะครับผม เป็นเซรุ่มที่ช่วยนะครับในการรักษานะครับได้อย่างรวดเร็ว เขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะคือ คือคุณจะคุณจะโดนยิงโดนตบโดนผีตบตกตึกตกอะไรก็แล้วแต่ที่คุณบาดเจ็บน่ะ พอคุณฉีดเซรุ่มตัวนี้เข้าไปนะฮะหนึ่งทีปั๊บแผลจะหายหมดเลย นะฮะเดี๋ยวผมจะลองให้ผีตบแล้วก็มาให้ดูนะว่า มันจะหายแบบไหนอะไรไงนะครับผม โอเคผีมา come on come on โอเค ไปแล้วครับ สองทีไป ตอนนี้ สี่ สอง ตอนนี้ สี่ หนึ่ง อยู่นะ ไปอีก ไปอีก สี่ สอง ครับ อย่าเหลือสักประมาณ ให้เยอะกว่านี้นะให้แผลเยอะกว่านี้ สี่สามละโอเค โอเคผมว่าผมว่าผมว่าน่าน่าพอแล้วพอแล้วโอเค นะฮะตอนนี้นะครับดูนะครับเลือด สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ สาม นะครับผมจะฉีดตัวนี้นะเข้าไป โอ้สักครู่ครับ พี เค พี แป๊บหนึ่ง โอเคมา ฮะจะลองดูนะครับ inject นะครับ ปึ๊บ นะครับปั๊บฉีด ฟึบ วูบ สุดยอด ดูนะฮะแผลหายหรือเปล่า ดูครับ ก๊อตไหมครับผม เนี่ยดูแล้วหายเร็วด้วยดูดิครับหายพร้อมกันเลยนะ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม เมื่อกี้เห็นไหมฮะหายเลยอ่ะ พร้อมกันเลยครับดู แล้ววิ่งได้ด้วย เห็นไหมฮะ วิ่งได้ปกติเลย โอ้โหโคตรก๊อตอะครับผมบอกเลยยาตัวนี้นะฮะ ก๊อตมาก คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผมฝากไว้ด้วยนะครับคือผมอาจจะลงคลิปช้าแล้วก็เหมือนผมไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับช่วงนี้ นะฮะพอดีมีติดธุรกิจส่วนตัว นะครับถ้าถามว่าธุรกิจส่วนตัวคืออะไรผมบอกไม่ได้นะครับถ้าบอกเดี๋ยวมันจะไม่ส่วนตัวนะฮะ โอเคก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาสั้นๆนะครับผม
Bitch, I wanna party like Chris.